และแล้วเราก็มาถึงนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อันแหล่งเรียนรู้
ของตำบลโนนแดง
ของ
ศูนย์เครือข่ายสปกครับ
อ๋อคล้ายๆสปก เปิดเพาะ พันธุ์ใหม่ จังสิเว้ารายละเอียด ต่อไปนะครับ วันนี้เราก็ มาเบิ่ง โครงการ เงินล้านเพิ่นครับ ครับสวัสดีครับมาพอกันคือเก่านะครับกับจ่องสวนผักและอาหารพื้นบ้านนะครับ วันนี้เราก็เดินทางมาบ้านอุดมศิลป์นะครับ มาเบิง โครงการเพิ่นนะครับ โครงการของ กลุ่มรัฐวิสาหกิจชุมชนนะครับ เพิ่นก็มี หลายสิ่งหลายอย่างนะครับ เราก็จังสิไปถามเจ้าของเพิ่นเบิงนะครับ เจ้าของ ผู้เพิ่นดูแลนะครับ ครับไปกันเลยครับ ครับสวัสดีครับมานี่
ครับก็สวัสดีครับ
ก็ สิมา
ครับ
ถาม โครงการ นี่อย่างในอยู่นี่ครับ
ครับ นี่ก็คือเป็นศูนย์สปกครับเครือข่ายสปกของตำบลโนนแดงครับอำเภอบรบือนะครับ ก็ที่เฮาเหลียวเห็นอยู่นี่ก็คือ ได้รับแรงสนับสนุนจากอบจครับ นายกคมคายเฮานะครับ
ครับก็เป็น บ่อ
ครับเป็นบ่อ
บ่อน้ำ
บ่อน้ำ โซลาร์เซลล์ครับ
โซลาร์เซลล์ เพื่อใส่ในโครงการ
ครับ โครงการไอ้
ของตำบลโนนแดงนะครับ
ครับของตำบลโนนแดงคือ
ครับมื้อนี้เราก็สิไป
เราเราเห็นเป็นกลุ่มครับ
ครับ เราสิเข้าไปเบิ่ง พืชผักในสวนนะครับ ก็สิให้ ถามเรื่องราวเป็นมาจั่งใด โครงการพัฒนาที่ดินเพื่อสนับสนุนการปรับเปลี่ยน การผลิตในพื้นที่เหมาะสม ส้นตรงนี้เป็นส้น ปลูกหญ้าใบงัว น้ำบ่แห้งติน้ำบ่ลวดทงติ
บ่ มาที่ก่อน
ครับ ตรงนี้ก็ มาเบิ่ง กิจกรรมโคกหนองน้ำโมเดลเพิ่นนะครับได้
นี่ก็คือ ได้รับไอ้ พวกไอ้ พื้นที่ที่บ่เหมาะสมในการ
ทำนา
เฮ็ดนา
ก็เลยมาปรับสภาพไหม
คือไอ้ ครับพื้นที่เอ็นที่เขาเอิ้นมานี่ก็
อืม
เขาเจ้าก็เลยปรับให้ของกรมพัฒนาที่ดิน สารคามนี่แหละ
อืม งบจากกรมพัฒนาที่ดิน
แม่นได้งบ
เฮ็ดเพื่อให้เกิดประโยชน์
เพราะว่า เกิดประโยชน์
สูงสุดในการทำนา
แม่นนาเขาบ่เฮ็ดหลายเขาอาศัยสิเลี้ยงปลาในร่อง
โครงการเลี้ยงปลาในร่อง
ครับ เลี้ยงปลาในร่องแล้วก็น้ำเอ่อน้ำน้ำคูก็สามารถปลูก
โครงการดีๆจากกรมพัฒนาที่ดิน
ปลูกต้นไม้ปลูก
ปลูกกระเจียวปลูก
ครับ
กล้วยปลูก
ปลูกกล้วยปลูก
มะพร้าวน้ำหอม
ครับ
เสริมเข้าไป
นี่ละที่เอามาเสริมนี่ละบักพร้าวน้ำหอมก็ได้
อืมครับ
ระวังต้นกล้วย แล้วก็ ทั้งขอบก็คือเอาหยางใส่อ้อม
หมู่บ้านนี่เป็นพัฒนาดีไป ศูนย์หมองนี้ก็ เป็นโครงการ อิหยังก็สพกเต้
ครับเป็นเครือข่ายสปก
ก็ มาดูงาน ได้นะครับ ผู้ใด ศูนย์ใดสนใจ บ้านอุดมศิลป์ครับ โครงการร่วมกับ ของตำบลโนนแดง แล้วก็สอบ
ครับอีกว่าโดนก็ก็สิได้เลือกปล่อยปลาน้องนี่ให้ลอง
ส่วนทางนี้เป็นผักหวานป่า
ครับผักหวานปลาแซมบักพริกบักฮุงแซมสัมปะปีนั่นล่ะ ครับ ได้เก็บกินละมื้อ
ผักหวาน จะปีละบุญนี่ผักหวานป่า
ครับก็อยู่ประมาณสามปีได้อยู่ดอก
สามปีละ
ครับ อันนี้อันนี้ปีเดียวได้เลย
ผสมผสานครับ
ครับ
เนี่ยผักหวานกำลังออก
แต่แม่แต่แม่บ้านก็บ่ได้ อยู่ไปขึ้นไปให้ไปเสียหยามันผู้เดียวเลย
ครับ ผู้ใดสนใจมาเบิ่งงานก็ติดต่อได้มาทาง
ครับไอ้ นายชูศักดิ์ศรีครั้งครับอยู่ตำบลโนนแดงครับบ้านอุดมศิลป์เนาะ
ครับ
ครับก็เป็นเกษตรอาสาของหมู่บ้านนะครับแล้วก็เป็น ปราชญ์ของตำบลนะครับเป็นเป็นเกษตรกรต้นแบบครับของตำบล
หลายโครงการนะครับที่
ครับ ครับ
อยู่ในจุดแห่งนี้
ครับ
ศูนย์เรียนรู้ของอำเภอ
คือครับ ครับ หลาย
ต้นแบบ
ครับ หลายหน่วยงานที่เขามายื่นมือเขามาซอยอยู่ครับ
ครับ
ขันเฮ็ดอีหลีครับขันเฮ็ดอีหลีบ่อึดผู้ที่ที่ซอยเฮานะครับ
ครับมื้อนี้ก็ขอบคุณ
ครับ
คุณ ชูศรีโอ้ย
ชูชูศักดิ์ครับ <laughs> ครับ
ชูศักดิ์
ชูศักดิ์ศรีครั้งนะครับ
ที่ พาเบิง รอบบริเวณนะครับ ศูนย์เรียนรู้ของตำบล โนนแดง
ครับ
อันนี้ก็ ขอบคุณ ที่ติดตามกดแชร์กดไลค์กด subscribe กันครับผม สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ